ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องความสุขพารวยครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งชุดสรุปหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอ่าแต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่สิบเฮากะมาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำชมเพื่อความบันเทิงครับในเมื่อเราฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะเรากลับมาเบิ่งกันเลยนะครับ ตัวเลขในตารางกำลังวันเนาะครับเนาะของงวดประจำวันที่สิบนะครับนี่เลยเนาะครับเนาะที่แอดคัดออกมาได้สอง สาม สี่ หนึ่ง เก้า ห้าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขกำลังวันนะครับก็สามารถ จับวนกันในนี้ได้เลยเด้อครับเด้อครับเราก็มาเบิ่งสายวิ่งสายรูดกันเนาะครับเนาะครับสำหรับสายวิ่งสายรูด แอดก็จะได้สองกับสามเลยครับเด้อสองกับสามนะครับสำหรับสายเจาะ ก็จะได้สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่แล้วก็สามห้าได้ครับเด้อแล้วก็หก สอง หก สามนะครับอันนี้ก็เป็นอ่าสายเจาะเนาะครับเนาะอ่าหรือว่าชุดเด่นนั่นเองหกชุดนะครับ ต่อด้วยชุดกันเนาะครับเนาะสำหรับชุดกันก็จะเป็นศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง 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 สาม แปด สองแล้วก็แปด สามครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบเนาะครับเนาะเดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับจึงได้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่านำชุดนี้ไปพิจารณานำนะครับเฮากลับมาลุ้นกันเนาะครับเนาะว่าอ่าเย็นนี้นะครับ อ่าสายวิ่งรูดสอง สามจะมาบอพร้อมกับชุดเด่นชุดกันเนาะครับเนาะจังใดก็ขอฝากไว้นำนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี โชคดีพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ